สวัสดีครับ ผมอดุลพรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ประถมศึกษายะลาเขต 2 นะครับ การขับเคลื่อนนโยบายทั้ง 12 ข้อนะครับ ผมได้ มาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่เมื่อ 2 ปีก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับ ผมได้อาศัยประสบการณ์แล้วก็จาก พระบรมราโชวาทจากนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ จากนโยบายสพทก็มาวิเคราะห์ข้อมูล มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขตพื้นที่เรายังเป็นจุดอ่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่องของการมีส่วนร่วม เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน และก็เรื่องการมีส่วนร่วมกับชุมชนนะครับ ก็เลยได้วิเคราะห์แล้วก็ได้นำนโยบาย 12 ข้อ นะครับ ตั้งแต่เพิ่มผลสัมฤทธิ์พิชิตอ่านเขียน โรงเรียนน่าอยู่ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญา ภาษาสู่สากล ผลงานประจักษ์ชัด เร่งรัดนิเทศภายใน ใส่ใจระบบประกัน สร้างสรรค์ความร่วมมือ ฝึกปรือความพร้อมปฐมวัยแล้วก็ก้าวไกลเทคโนโลยีทั้ง 12 ข้อเนี่ย เอามาเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการให้โรงเรียนมีคุณภาพนะครับ โดยนำโรงเรียนที่ประสบผลสำเร็จแต่ละนโยบายมาถอดบทเรียนนะครับ แล้วก็จัดทำเป็นคู่มือ ส่งไปให้โรงเรียนในพื้นที่ ในสำนักงานเขตพื้นที่เราได้ นำไปสู่การปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับบริบท แล้วก็พัฒนาโรงเรียน มาอย่างต่อเนื่อง 2 ปีนะครับ วันนี้นะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่การขับเคลื่อน โครงการนโยบาย 12 ข้อนะครับ ผ่านมา 2 ปีเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจาก ผู้บริหารโรงเรียนคณะครูเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าการประเมินหรือการดำเนินการนโยบาย 12 ข้อเนี่ยต้องอาศัยความเป็นผู้นำของผู้บริหารโรงเรียนเป็นหลัก แล้วก็มีคุณครูและบุคลากรทุกท่านนะครับ ที่อยู่ในโรงเรียนให้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน ไม่สามารถที่จะทำคนใดคนหนึ่งให้ประสบผลสำเร็จได้ ต้องอาศัยการมีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ ทุกภาคส่วน ซึ่งผลการประเมินนะครับทำให้โรงเรียนเราพัฒนาทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ก็มีค่าคะแนนที่สูงขึ้น ตั้งแต่ ผลการสอบ RT สอบ NT สอบ ONET สอบ INET นะครับ เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ความโปร่งใส ในระดับโรงเรียนเราก็มีการประเมินนักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่ดี และในระดับเขตพื้นที่นะครับ เราก็มีผลการประเมินในเรื่องของ ITA ก็ดีนะครับ เราได้อยู่ลำดับต้นๆของประเทศนะครับ จะเห็นได้ว่าจากการใช้นโยบายอย่างต่อเนื่องมา 2 ปี นโยบาย 12 ข้อนะครับทำให้ โรงเรียนแล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่นะครับ มีการพัฒนา ทุกมิตินะครับ จากผลงานของโรงเรียนนะครับทำให้เขตพื้นที่ของเราได้เป็นที่ยอมรับเป็นเขตต้นๆของประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพวกเราทุกคนที่ได้มีส่วนร่วมเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการดำเนินงานในปี 2564 มี 7 ขั้นตอน ดังนี้
1. อบรมเชิงปฏิบัติการการถอดประสบการณ์และการพัฒนาคู่มือเกณฑ์การประเมินนโยบายการจัดการศึกษา 2. ประชุมเชิงปฏิบัติการประชาพิจารณ์คู่มือเกณฑ์การประเมินนโยบายการจัดการศึกษา 3. จัดทำคู่มือและเกณฑ์การประเมิน 4. ประชุมสร้างความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายและการทำ MOU 5. ประชุมคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานระดับเขตพื้นที่ 6. ประเมิน กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศ 7. ยกย่องเชิดชูเกียรติ
ในปี 2565 มี 4 ขั้นตอน ดังนี้
1. ประชุมสร้างความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายและลงนามสร้างข้อตกลงร่วมกัน 2. ประชุมคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานระดับเขตพื้นที่ 3. ประเมิน กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และนิเทศ 4. ยกย่องเชิดชูเกียรติ
การบริหารจัดการใช้โมเดลบันได 12 ขั้น
เป้าหมายชัดเจน รับรู้ตรงประเด็น เป็นแผนปฏิบัติได้ ร่วมใจถอดประสบการณ์ ประสานประชาพิจารณ์ สรรสร้างข้อตกลง โรงเรียนเป็นฐานปฏิบัติ กำกับตามด้วยเทคโนโลยี ผลงานเป็นเลิศ ยกย่องเชิดชูเกียรติ เพียรด้วยกำลังใจ พัฒนาก้าวต่อไป
ผลการดำเนินงานจากการประเมินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิระดับเขตพื้นที่การศึกษา ดังนี้
1. เพิ่มผลสัมฤทธิ์ 2. พิชิตอ่านเขียน 3. โรงเรียนน่าอยู่ 4. เชิดชูคุณธรรม 5. น้อมนำหลักปรัชญา 6. ส่งเสริมภาษาสู่สากล 7. ผลงานประจักษ์ชัด 8. เร่งรัดนิเทศภายใน 9. ใส่ใจระบบประกัน
10. สร้างสรรค์ความร่วมมือ 11. ฝึกปรือความพร้อมปฐมวัย 12. ก้าวไกลเทคโนโลยี สรุปผลการดำเนินงานระหว่างปี 2564 กับ 2565 ในปี 2564 ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 94 รางวัล คิดเป็น 71.21% ในปี 2565 ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 125 รางวัล คิดเป็น 94.69% เพิ่มขึ้น 31 รางวัล คิดเป็น 23.48% ความคาดหวังและการต่อยอดการดำเนินงานนโยบายการจัดการศึกษา 12 นโยบายในปี 2566
ในส่วน ที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จต้องขอขอบคุณทีมงานไม่ว่าจะเป็นท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ทีมงานศึกษานิเทศทีมงานบุคลากรในเขตพื้นที่ทีมงานผู้บริหารโรงเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาและที่สำคัญอีกส่วนนึงก็คือ ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกครับที่มาเป็นคณะกรรมการประเมินให้เรา ได้ประเมินได้รับความรู้และได้เติมเต็มและจะพัฒนาต่อยอดนโยบาย 12 ข้อนี้ให้ประสบผลสำเร็จในโอกาสต่อๆไปครับในปี 66 นะครับเราก็จะนำผล การดำเนินการทั้งหมดนะครับมาวิเคราะห์ ส่วนที่ยังเป็นจุดอ่อนของเราให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นมาเติมเต็มให้มากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็น ขบวนการวิธีการหรือผู้รับการประเมินหรือในส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องครับก็จะพัฒนาต่อยอดให้สมบูรณ์มากที่สุดแล้วก็เป็นกลไกสำคัญในการที่จะยกระดับ คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาและของเขตพื้นที่ของพวกเราต่อไปครับโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานนโยบายของพวกเรา ทั้ง 12 ข้อให้ประสบผลสำเร็จ อย่างดียิ่งครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการมอบโล่และเกียรติบัตรรางวัลให้กับโรงเรียนที่ผ่านการประเมินระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2565